สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือก หน่วยซ่อมบำรุงในโปรแกรมแจ้งซ่อมกันค่ะ เพราะยังมีหลายๆหน่วยงานที่ยังเลือก หน่วยซ่อมบำรุงผิดอยู่ค่ะ ไปดูวิธีกันเลยค่ะ เมื่อทำการล็อกอินเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะสร้างการแจ้งซ่อม จะต้องเลือกหน่วยซ่อมก่อน ซึ่งหน่วยซ่อมจะมีทั้งหมด สาม หน่วยด้วยกัน ได้แก่ซ่อมคอมพิวเตอร์ ซ่อมทั่วไปและซ่อมเครื่องมือแพทย์ เมื่อเลือกหน่วยซ่อม ที่ต้องการแล้ว จากนั้นให้กดสร้างรายการ เมื่อกดสร้างรายการใหม่ เรียบร้อยแล้ว เราจึงจะสามารถพิมพ์รายละเอียดต่างๆ ที่เราต้องการแจ้งซ่อมได้ค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็จะสามารถเลือกหน่วยซ่อมที่เราต้องการแจ้งซ่อม ได้อย่างถูกต้องค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาในการใช้โปรแกรม สามารถโทรสอบถามได้ที่สำนักงานสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ เบอร์โทรศัพท์ สองสามสองเก้า และ สองสามสี่ศูนย์ ค่ะ จัดทำคลิปวิดีโอโดยสำนักงานสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา แล้วพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ